สำหรับวันนี้เราก็อยู่ในประเทศ Newthing City สำหรับระบบในประเทศหรือว่าอะไรต่างๆจะเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย เอาใหม่ไม่ใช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 ่ทุกคนครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในประเทศ Newthing นั่นเองนะครับเป็นประเทศที่เป็นประเทศ mod นะครับซึ่งฐานผู้เล่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยคนบวกๆเลยนะครับสำหรับประเทศนี้เป็นประเทศที่เป็นประเทศ mod ของ GTA San ที่โด่งดังแล้วก็น่าเล่นมากๆครับผมนะทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟแนวอ่า roleplay นะทุกคนนะก็เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเลยนะครับผมนะว่าประเทศนี้มีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีระบบอะไรกันบ้างนะคนนะก็ก่อนไปดูคลิปนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะไอ้เหี้ยไม่ได้พูดนานก็คืออาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคนนะนี่ก็ไม่ได้กลับมาทำคลิปนานนะคนนะก็หายไปนานกันเลยนะครับผมนะกับ GTA SAN ONLINE นะครับผมโอเคก็อย่างแรกเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะครับผมนะแล้วก็บนหัวผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าอ่าเป็นแฟชั่นบอกว่าเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยทุกคนก็มันจะขึ้นสำหรับผู้ที่เล่นเป็นแบบผู้เล่นใหม่นะผมนะเมื่อเล่นมานานไปไอ้แฟชั่นตรงนี้มันจะหายนะครับไอ้คำว่าผู้เล่นใหม่นะผมอาจจะมีพูดติดขัดอะไรบ้างก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมนะโอเคก็งานต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าการลาเบิกรถนะครับซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ตรงจุดเกิดเด็กใหม่อยู่แล้วนะครับผมนะนี่เมื่อเราเข้าไปใกล้ปุ๊บนะครับสังเกตว่าจะมีข้อความขึ้นคำว่าอ่ากด N เพื่อเปิดคลังรถนั่นเองนะครับซึ่งระบบก็จะคล้าย FiveM นะครับวงล้ออย่างนี้นะครับก็คือใน FiveM ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็คือระบบเนี้ยจะทำ mod คล้ายๆเหมือนประเทศ FiveM กันเลยทีเดียวนะครับคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูพามาดูใกล้ๆนะครับผมนะว่าในจุดเกิดนี้มีอะไรบ้างนะครับก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะนี่อันไหนจะเกิดโอเคก็มาอธิบายมากแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเบิกรถได้ดูเลยกันนะครับผมนะนี่เดี๋ยวลองกดเบิกรถดูนะครับกด N นะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นรถของเราครับซึ่งรถตอนแรกทุกคนอาจจะยังไม่มีนะครับซึ่งทุกคนก็ต้องเปิดกาชาครับที่มันให้มาครับซึ่งวิธีการเปิดกาชานะครับก็ทำการกดไว้นะครับซึ่งเมื่อกดไว้ปุ๊บก็จะมีเมนูต่างๆมากมายนะครับนี่ก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอย่างนะครับทุกคนซึ่งอย่างแรกนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า stat หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าค่าสถานะของตัวละครนะครับทุกคนแล้วกดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นข้อมูลตัวละครของเรานะครับซึ่งก็บอกหมดทุกอย่างนะครับนี่นะอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็น จี พี เอส นะครับซึ่ง จี พี เอส นี้ก็จะเป็นการบอกสถานที่ต่างๆแล้วก็เป็นบอกจุดงานต่างๆภายในประเทศแล้วก็จุดขายนะครับแล้วก็กาลาดก็คือบอกครบทุกอย่างภายใน จี พี เอส นะครับพวกคุณก็สามารถเปิดได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่เป็นผู้เล่นเก่าอะไรเงี้ยรู้เส้นทางอะไรเงี้ยก็ต้องเปิดนะครับทุกคน โอเคนะครับ อย่างต่อไปครับก็จะเป็นไอเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันก็คือท่าทางนะครับทุกคนนี่นะครับท่าทางก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ซึ่งท่าทางก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็สามารถกดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะเป็นท่าเต้นอะไรต่างๆท่านั่งท่ายืนท่านอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเหมือนแบบ FiveM นะครับ โอเค กดออกไปก่อนนะครับ อะไรครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ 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 โอเค ทุกคน โอเคนะทุกคนสำหรับงานที่ผมจะพามารีวิวนะครับ ก็จะเป็นงานเก็บแตงโมนะครับ ซึ่งในประเทศนี้นะครับสำหรับงานนะครับ Object ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เป็น Object Mod นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่ามันดียังไงครับสำหรับอ่า Object อย่างนี้นะครับ สมมติว่าในการเขาเรียกว่าในการเก็บนะครับ สามารถทำให้อยากหน้าฟาร์มแล้วก็อยากเก็บได้แบบอยากเก็บได้เรื่อยอะไรเงี้ยทุกคนคล้ายๆเหมือนเป็นความ อ่าเขาเรียกว่าทำให้อยากฟาร์มนะทุกคนนะอยากฟาร์มมากๆนะทุกคนนะซึ่งผมเลยแบบชอบเป็นพิเศษนะผมเข้ามาผมเห็นก็คือแบบผมว้าวทุกคนนะซึ่งเนี่ยผมถึงเก็บไปเจ็ดอันนะครับ ก็คือแบบผมเก็บมาก่อนหน้านี้นะผมนะก็คือมันแบบ หน้าฟาร์มทุกคนนะ พอมี object นี้มันทำให้แบบอยากฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งแตงโมนะครับจะตันที่หกสิบนะครับทุกคน เราก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็มันก็จะกลับมาเกิดใหม่นั่นเองนะครับทุกคนนะก็คือคล้ายๆเหมือนว่ามันก็ อ่าเก็บปุ๊บหายแล้วก็มาใหม่ครับทุกคนก็จะเป็นสไตล์แบบ FiveM นะครับทุกคน โอเคครับสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่เก็บเอาสักสิบอันแล้วกันทุกคนนะทุกคนแล้วก็สามารถดูได้นะครับ นี่ครับ นี่ ก็สามารถดูแล้วว่าของเข้าไปที่เรียบร้อยครับสำหรับแตงโมที่เก็บไปกี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ซึ่งในกระเป๋าก็จะเป็นรูปแตงโม mod เหมือนอย่างนี้เลยนะทุกคนนะเพื่อให้รู้ว่า อ่าเป็นงานอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อเก็บเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการมาแปรรูปแตงโมตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการ process นะครับ ทุกคนเหมือน FiveM มากๆเลยนะครับ นี่ process แตงโมสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ โอเค ทุกคนก็จะประมาณนี้ครับสำหรับงานแตงโมก็สามารถมาเก็บได้ครับใน จี พี เอส นะครับโอ้ทุกคนโอเครถจะลบแล้วเอ้ยรถจะลบเออทุกคนเนี่ยครับผมพูดผิด อีกแล้วทุกคนนะ <laughs> ขอโทษด้วยครับทุกคนนี่ครับสำหรับจุดงานถ้าใครยังไม่รู้ครับก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเราสามารถกด จี พี เอส ได้เลยครับนี่ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็จุดตรงนี้เป็นอะไรก็นี้ตรงนี้เลยครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการไป อ่าพาไปดูจุดงานอีกสักจุดนึงนะครับ ในประเทศนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เหมือนกับงานแตงโมนะครับนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นงานอะไรก็ ไปกันเลยครับทุกคน โอเคครับผมสำหรับงานต่อไปนะครับ ก็จะเป็นงานเก็บกล้วยนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ ก็เป็นงานที่น่าเก็บอีกอย่างนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ object ในประเทศนะครับ ตรงงานนะครับ ก็จะเป็น mod นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับ การที่เป็น mod อย่างนี้ครับ มันทำให้ทุกคนแบบอยากฟาร์มขึ้นนะครับสำหรับใครที่คิดเหมือนผมก็อาจจะโอเคนะครับทุกคนแต่ถ้าใครที่คิดว่ามันอาจจะทำให้ประเทศหน่วงก็มันก็มีส่วนนะครับทุกคนแต่ว่าผมว่าไม่ได้หน่วงอะไรมากเลยทุกคนนะนี่ผมเล่นมาคือยังไม่ได้หน่วงอะไรเลยนะทุกคนนะซึ่งนะก็มันทำให้น่าเล่นนะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับใครที่อ่าชอบประเทศ mod อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบน่าเล่นครับทุกคนนี่นะครับก็สามารถเก็บกล้วยนะครับ ซึ่งก็จะใช้อัตราเดียวกับอ่าเขาเรียกว่าเหมือนมะเขือเทศนะครับ ก็คือเอ้ยแตงโมนะครับทุกคนขออภัยครับ <laughs> ก็จะใช้สองต่อหนึ่งนั่นเองครับ ก็คือกล้วยสองหวีต่ออ่าหนึ่งน้ำเป็นน้ำนุน้ำกล้วยมั้งผมทายนะอันนี้เราเล่นๆนะครับน่าจะเป็นอ่าน้ำกล้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะเออน้ำผลไม้เออทุกคนโอเคครับนี่ก็จะเป็นผู้เล่นด้วยนะครับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นนะครับ ซึ่งผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ต้องห่วงครับไม่เหงาแน่นอนสำหรับใครที่จะหาเพื่อนหาเขาเรียกว่า community นะครับทุกคนก็สามารถหาได้นะครับวัฒมันเก็บสักครู่นะครับโอเคเก็บไปเรื่อยๆแล้วผมเก็บเพลินมากทุกคนผมไม่แบบไม่รีบอะไรเลยทุกคนตอนเนี้ยสามารถเก็บเพลินๆเลยนะครับทุกคนยิ่งถ้าใครพาเพื่อนมาเล่นเนี้ยผมว่าสนุกมากนะครับ แล้วก็ใครที่มีแก๊งนี่มันโคตรสนุกอีกเพราะว่าสวัสดิการแก๊งก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคนนี่นะครับก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบประเทศแนว mod ก็แนะนำ Newthing นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะทุกคน อันนี้ผมก็อยากให้ใครที่เป็นคล้ายๆเหมือนว่าชอบแนวสไตล์ FiveM ก็อยากให้มองเซิร์ฟนี้อีกเซิร์ฟนึงนะครับ ที่ระบบค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคน คือแบบผมอวยมาเยอะแล้วนะประเทศนี้ทุกคน ถ้าแอดมินดูนะก็สามารถอ่าเขาเรียกว่าอืมเล็กๆน้อยๆด้วยกันเลยทุกคน <laughs> โคตรอวยประเทศอะทุกคนตอนเนี้ย <laughs> ทุกคนโอเค ผมเก็บไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะใกล้จะได้สิบครับ ผมเก็บเก็บสักสิบเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ คือที่ผมเก็บได้มากกว่านี้ แต่ผมแบบอยากพาไปดูจุดอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยไงทุกคนนะครับ ก็เลยเก็บสักสิบแล้วกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับ โอเค เก็บไปเรื่อยเลยนะครับโอเคใกล้ครบสิบแล้ว โอเคนะครับทุกคนครบแล้ว ไปทุกคน เดี๋ยวผมก็จะทำการมา process นะครับ ซึ่ง process นะครับก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคนนะคือมันมันคล้ายๆแบบมันพรางตัวกลับบ้านไปเลยนะครับทุกคนนะ โอเค ก็จะเป็นลุงคนนี้นั่นเองนะครับ ก็ทำการกด N นะครับ process ไปเลยนะครับ ก็ให้ทำการรอสักครู่นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับขั้นตอนการ process นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เหลือกล่องสุดท้ายแล้วมั้งทุกคนนะทุกคนตอนนี้กล้วยผมใกล้จะหมดละนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผม process เป็นที่เรียบร้อยนะครับหมดแล้วครับสำหรับกล้วยนะครับ โอเคนะครับก็เมื่อเราได้กล้วยแล้วนะครับก็สามารถนำไปขายได้แล้วนะครับเหมือนแตงโมอะไรเฮนะครับผมนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปขายเลยแล้วกันเนาะแล้วก็มาดูนะครับว่าผมได้เงินเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะพาไปที่ตลาดภายในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับทุกคนนะ ว่าจะเป็นยังไงครับตลาดตลาดโอเคเดี๋ยวก็ เจอกันเลยครับผมนะครับ ทุกคนสาเหตุที่ผมไม่ได้ไปขายให้ดูนะทุกคนนะไม่ได้อัดก็คือผมเข้าไปแล้วหลุดนะครับมีอาการหลุด นะครับก็คือสามแบบไม่สามารถเดินเข้าไปขายได้เลยทุกคนนะเดินไปปุ๊บหลุดเลยนะครับก็เลยไม่ได้ขายให้ทุกคนดูก็ต้องขอโทษนะครับซึ่ง อ่าจุดขายตลาดนะครับผมก็จะบอกก็คือเป็นจุดตรงนี้แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะก็น่าจะรู้จุดกันแล้วเนาะโอเคนะครับซึ่งอยู่ในเมือง แอล เอส นั่นเองนะครับทุกคน ก็ ถ้าใครอยากไปขายก็สามารถลองไปขายนะครับแล้วก็ลองดูราคาได้เลยว่าประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ขายให้ดูเนาะทุกคนก็สำหรับวิธีการทำงานแล้วก็ต่างระบบต่างๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ถ้าใครอยากจะลองมาเล่นนะครับเซิร์ฟ Newthing ก็สามารถเข้ามาลองเล่นได้หรือว่าถ้าใครอยากให้ผมพาไปดูระบบอะไรอีกภายในประเทศนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคุณนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับคลิปนี้ก็อาจจะได้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเล่นไม่ได้มันหลุดจริงครับผมอาจจะต้องไปติดต่อแอดมินเพื่อทำการแก้ไขตัวเกมผม หรือว่าต้องแก้ไขต่างๆนะครับ ที่เป็นบั๊กของผมอยู่นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามมาช่องผมกันด้วยนะครับ